อันนี้ก็จะเป็นผักกาดพื้นบ้านนะครับ ของสวนเกษตรสุขวังน้ำเขียวนะครับ เป็นเหมือนผักกาดพื้นบ้านของทางอีสานนะครับ เพราะว่าทางสวนเนี่ยพี่เจ้าของสวน มาจากทางสารคามนะครับ ผักปลูกไว้ทานกับลาบทานกับ พวกน้ำพริกต่างๆได้ครับ ผักกาด หิน อันนี้ลงเมล็ดปลูกแบบง่ายๆนะครับ ข้างสวน แล้วก็ตัวผักชีลาวนะครับ ก็สามารถปลูกได้ครับใช้พื้นที่ ข้างๆสวนหรือพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ก็สามารถที่จะปลูกผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะครับไว้ทำทานได้นะครับ ไม่ยากมาก เราสามารถ วางระบบน้ำทิ้งไว้ก็ได้นะครับในกรณีที่ไม่สะดวก จะมาลดทุกวันก็เดินสายยางไว้นะครับแล้วก็ติดสปริงเกอร์ไว้หน่อยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ตัว ผักสวนครัวนะครับไว้ทานทุกวันทุกวันนะครับปลูกหมุนเวียนกันนะครับก็ลดรายจ่ายได้ไปหนึ่งอย่างแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัว เสาวรสนะครับ เป็นค้างเป็นตัว เราก็สามารถทำเป็นตัวนั่งร้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ค้างนะครับเสาวรสนะครับ ซึ่งเราทำให้เขาเลื้อยนะครับ ทำแบบง่ายๆครับใช้ไม้ไผ่หลังสวนไม้ไผ่ที่ขึ้นตามข้างสวนอะไรก็ได้นะครับเพื่อเป็นการประหยัดงบ แล้วเราก็ปลูกตัวเสาวรสด้วยนะครับ เสาวรสปลูกให้เลื้อยไป รอบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นผลไม้นะครับที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์เยอะนะครับเปรี้ยวๆหวานๆทำติดไว้นะครับสามารถจะ นำมาทานได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวทุเรียนนะครับ ทุเรียนพันหมอนทองนะครับ แล้วก็การวางระบบน้ำนะครับ เป็นทุเรียนเล็กเราก็เลยคุมสแลนเล็กไว้นะครับป้องกันแสงแดด ถั่วฝักยาว วิธีการปลูกถั่วฝักยาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง สำหรับการทำเป็นตัวค้างนะครับเป็นตัวให้ตัวถั่วฝักยาวนะครับ ทาง สวนนะครับของทาง สวนเกษตรสุข วังน้ำเขียวนะครับ ก็ทำเป็นตัวอย่างไว้ อันนี้ก็ไว้ใช้ในครัวเรือน ทำทาน กับน้ำพริกทำทานกับข้าวนะครับ เป็นผักแบบปลอดสารพิษนะครับ ทำได้สวยงามนะครับ เมื่อวานก็ได้เก็บไปกินเยอะพอสมควรครับ นี่ก็ทยอยขึ้น นี่ก็เริ่มทยอยออกนะครับ อันนี้ก็แซมไปด้วยผลไม้ ตัวอย่างการปลูกถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นการปลูก ฝรั่งนะครับ ปลูกไว้ทานนะครับในสวน ของสวนเกษตรสุขวังน้ำเขียวนะครับ ข้างๆก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ คลองเก็บน้ำตอนนี้ก็น้ำน้อยนะครับ แต่ก็มีอีกหลายคลองที่ปริมาณเยอะนะครับ ด้านหลังก็จะเตรียม ถมที่นะครับแล้วก็ปลูกทุเรียนเพิ่มนะครับ อันนี้ก็มีเริ่มมีผลผลิตนะครับ น่าทานเลยครับ เป็น เกษตรแบบปลอดสารครับ ทานได้ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ก็ ดินที่สวนค่อนข้างจะแข็งนะครับ แต่ก็สามารถปลูกได้ หาหน้าดินแล้วก็การปรุงดินนะครับ ด้านข้างก็จะมีคลองนะครับ ช่วงหน้าฝนคลองน้ำก็จะเต็มนะครับ ทำเป็นบ่อเล็กๆด้านข้างไว้นะครับ ระบบน้ำที่นี่ก็เพียงพอครับด้านหลังมีบ่อ แล้วก็มีตัวน้ำจากบาดาล แล้วก็สปริงเกอร์ต่างๆคอยช่วย นี่ก็เป็นระบบน้ำ เปิดแล้วก็ ดึงออกมาได้ครับ นี่ก็จะเป็นระบบการให้น้ำนะครับของทาง สวนเกษตรสุขวังน้ำเขียวนะครับ อันนี้ใช้ระบบน้ำจากบ่อนะครับ ซึ่งกักเก็บน้ำไว้ น้ำเพียงพอมากครับ ด้วยมีหลายบ่อ แล้วก็บริหารจัดการได้เรียบร้อยดี อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทอง อายุประมาณสัก ทุเรียนหมอนทองอายุประมาณ6เดือนนะครับ นี่ก็จะเป็นระบบน้ำ เดี๋ยวเราไปดูระบบน้ำด้านหลังกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง สองต้นนี้เป็นก้านยาวนะครับ ปลูกด้วยการให้อิงกันนะครับ เพื่อให้เป็นพี่เลี้ยงกัน สองต้นนี้ก็เป็น ก้านยาวนะครับ สวยงามมากเลยแล้วก็ระบบน้ำการปลูก อันนี้ก็เป็นของสวน เกษตรสุขวังน้ำเขียวนะครับมีโอกาสเดี๋ยวแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับเมื่อสวนเสร็จสมบูรณ์ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับของที่สวน จุดนี้ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัว ไฟฟ้าในการควบคุมนะครับแล้วก็ดึงน้ำมากระจาย สู่ตัว ทุเรียนต่างๆนะครับ ก็น้ำก็ เพียงพอนะครับด้วยการบริหารจัดการ ตัวปั๊มสามารถจะใช้เป็นแบบทั้งไฟฟ้าหรือระบบโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ ในอนาคตก็จะมีแผนจะเปลี่ยนเป็นระบบโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับ อีกหลายรูปแบบนะครับที่ก็ค่อยทำกัน รอบๆสวนก็ปลูกทุเรียนเยอะไปหมดเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักๆจะเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ อันนี้ก็ระยะเวลาประมาณ อันนี้ก็จะเป็นตัวทุเรียนนะครับ เพิ่งปลูกใหม่ เป็นชุดใหม่ระยะเวลาการปลูกประมาณ2เดือนนะครับอันนี้ก็ดูลักษณะทุเรียน ที่2เดือนนะครับ ก็คุมสแลนไว้นะครับ ป้องกันแล้วก็ลดแสงแดดนะครับ ที่จะมากระทบ รอบๆบ่อก็ทำการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ ใช้ได้หลายอย่างเลยกล้วยน้ำว้า วิวด้านหลังก็สวยงามเลยครับติดภูเขา หน้าหนาวเนี่ยจะสวยมากนะครับหรือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย ทุกเช้าเนี่ยจะมีหมอก หนาคลุมแล้วก็อากาศดีมากครับ วังน้ำเขียวก็ ขึ้นชื่อเรื่องอากาศดีติดอันดับโลกนะครับอันดับ7ของโลก ช่วงนี้ก็น้ำลดลงน้ำน้อย แต่ก็พอเพียงในการสร้างผลผลิตได้ครับ อันนี้ก็ปลูก กล้วยน้ำว้านะครับ มาใช้ประโยชน์ได้ทั้งกินทั้ง หมุนเวียนทั้งเป็นอาหาร แล้วก็สามารถนำมาทำตัวจุลินทรีย์หน่อกล้วยได้ด้วยนะครับ อันนี้ให้ดูวิวรอบๆครับ ข้างบ่อสวยงามมาก
เออ แม่นอ่ะนี่มันมีเวลา
นี่ก็เป็นการให้ระบบน้ำ ข้าง ด้านข้างบ่อนะครับของทาน สวนเกษตรสุขนะครับวังน้ำเขียว อันนี้ก็วางไว้เป็นระบบเลยครับ ยาวไปถึงนู่นเลย อันนี้ก็จะใช้ระบบ ทั้งไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ ระยะเวลาการให้ก็จะให้ตอนเช้าประมาณ10 นาทีนะครับ ผมจะพาเดินเข้าไปในด้านในๆนะครับ พาเดินชมไปเรื่อยๆ จนถึงท้ายๆนะครับสวน ก็เป็นการวางระบบน้ำนะครับเปิดให้รดตอนเช้า ประมาณ 10-15 นาทีครับ ทุเรียนก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวพันธุ์หมอนทองทั้งหมด มีก้านยาวมีชะนีแซมมาปะปลายครับ นี่นะครับ วิธีการปลูกทุเรียน นี่ก็จะเป็นฟางนะครับ ฟางสำหรับทำปุ๋ย ต่างๆเป็นฟางแห้งนะครับ อันนี้ก้อนเท่าไหร่อะพี่
ก้อน35
ฟางก้อนละ35 บาท
จะไปได้เอารถวิ่งให้เขามาเอาเลย
อันนี้ก็จะเป็นตัว ต้นกระท่อมนะครับ พืชยอดฮิตเลยครับตอนนี้ ถ้ามีพื้นที่มีสวนก็ปลูกไว้นะครับ
เหมือนกับมันเป็น
พลังใบครับช่วงนี้ฮิตแล้วก็ดังมาก
ฝัก มันเป็นลูก
กระท่อมก็มีหลากหลายพันธุ์นะครับ
ก้านแดง
อันนี้ก็จะเป็นตัวกระท่อมก้านแดงนะครับพันธุ์ก้านแดงก็เป็นพันธุ์ยอดฮิตนะครับ มีพื้นที่มีสวนอะไรก็ปลูกกันไว้นะครับตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเกษตรแบ่งปัน9ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ